ชายชาติทหารสามชายแดนใต้ วีรบุรุษผู้เสียสละเพื่อป้องกันประเทศชาติ ทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วง แต่หวั่นกลัวศึกใกล้ไล่ข่มเหง ถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเอง
เกิดเป็นชาย
จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
ชาติทหาร พัน นักรบ ยอมพื้นดินกลบ
ทุกการกระทำของผู้ก่อการร้าย
ไม่ยอมสยบ ให้ข้าศึก
นำมาสู่แห่งความสูญเสีย
จะยัดยืนปกป้องพื้นแผ่นดิน
ของเหล่าทหารและพี่น้องชาวไทย
นี้ ใครรุกรานใครย่ำยีสู้ไม่หวั่น ชาติเหนือสิ่งอื่นใด กษัตริย์ไทยเหนือหัว
ความเดือดร้อนทางสามจังหวัดชายแดนใต้ทำให้พี่น้องประชาชนและเหล่าทหารทางสามจังหวัดชายแดนใต้
สละชีวิต ให้หมดทั้งตัวและหัวใจ เป็นนักร้อง
มีความเป็นอยู่อย่างลำบากเพราะมีเหตุก่อการร้ายเกิดขึ้น
คือนักรัก อาจคน ละเส้นทาง แต่สำนึก ในจิตใจยัง
แต่พี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องทุกข์ใจมากเท่าไหร่นัก
อยากตอบแทนแผ่นดิน มีอยู่มีกิน
เพราะมีเหล่าทหารผู้กล้าที่คอยเฝ้าดูแลพวกเขาอย่างใกล้ชิด
เป็นสุขสบายแต่ใจ เหมือนเป็นหนี้
ไม่ให้มีผู้ใดมาลอบทำร้ายได้
จึงแต่งเพลงนี้เพื่อมอบแด่เธอผู้กล้า
เหล่าผู้กล้าเหล่านี้ก็เปรียบเหมือนพี่น้องในครอบครัวของเขา
เพื่อนอยู่แนวหน้าเรารู้ว่าลำบากแค่ไหน เพราะเราคือไทยพื้นฐานจิตใจเราคือนักสู้ ให้ลุยต่อไปเป็นกำลังใจ
การที่มีเหตุก่อการร้ายเช่นนี้
ให้เพื่อนได้รู้
ทำให้มีผลกระทบต่อการทำมาหากินของชาวบ้านเป็นอย่างมาก
ขอให้เพื่อนอยู่ ให้จงสู้เพื่อสันติภา
และมีผลกระทบต่อเด็กนักเรียนเพราะมีการวางระเบิดโรงเรียน
พ
ทำให้นักเรียนไม่มีที่จะเรียน และการก่อการร้ายเช่นนี้ เป็นการตัดอนาคตของเด็กอีกด้วย
จดจำไว้ ลูกผู้ชายต้องยอมตายเพื่อชาติ เกิดทั้งทีบนแผ่นดินนี้ไม่เสียทีที่เกิดมา
การก่อเหตุการณ์ร้ายในสามจังหวัดชายแดนใต้
ตัวจากไป
เป็นการก่อเหตุการณ์ร้ายที่รุนแรง
แต่ใจไทยของสิบล้านกว่า
และมีผู้คนเสียชีวิตทุกวัน
จะจดจำเธอ
ทุกคนต้องดำรงชีวิตอย่างยากลำบาก
นับจากวันนี้ตลอด
ต้องเสี่ยงกับความเป็นความตายอยู่ทุกๆวัน หากมีใครมาช่วยยุติเหตุการณ์ก่อการร้ายครั้งนี้ได้ ก็จะถือว่าเป็นผลดีอย่างมาก ซึ่งจะนำผลเหล่านี้มาให้พี่น้องประชาชน ได้มีการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข
ขอให้เพื่อนอยู่ ให้จงสู้เพื่อสันติภาพ เกิดเป็นชายชาติทหาร พัน นักรบ ยอมพื้นดินลงไม่ยอมสยบให้ข้าศึก
เนี่ยเดี๋ยวมันลงมาวิ่งแถวเนี้ยเลยไหม
ปกป้องพื้นแผ่นดิน
ไอ้นี่คันนี้ หกคน คันนู้นสี่ถึงห้าคันนู้นก็
ชาติเหนือสิ่งอื่นใด กษัตริย์ไทย
นี่ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่นี่คือเกียรติศักดิ์ทหารของแผ่นดิน
นี่คือความสุขของเหล่าทหารไทย
พวกเราจะต่อสู้เพื่อประเทศชาติของเรา ความสุขที่ยิ่งใหญ่
เราคือไทยพื้นฐานจิต
กำลังใจย่อมสำคัญเสมอ ดีใจที่เกิดมาไม่เสียชาติเกิด คนไทยเท่านั้นที่ทำให้เมืองไทยน่าอยู่ มีน้ำใจให้อภัยรักสงบ
ขอขอบคุณแหล่งที่มา ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทหารสามชายแดนใต้ และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช ทหารสามชายแดนใต้ สถานที่โรงเรียนพระแสงวิทยา ครูที่ปรึกษาคุณครูอรวรรณโสภา บันทึกเสียงตัดต่อภาพวิดีโอเรียบเรียงโดย นางสาววันวิสาอยู่น้อย ชั้นม ห้าทับหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบเก้า ขอขอบคุณทุกคำติชมค่ะ